สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก ในขณะที่สหรัฐนะครับเรียกร้องให้บรรดาพันธมิตรเนโต้นะครับเพิ่มงบประมาณทางกลาโหมของพวกเขานะครับขึ้นเป็น 5% ของ GDP ประเทศนะครับ ตัวสหรัฐเองนะครับกับกำลังถังแตกหรือเปล่านะครับเมื่องบประมาณเนี่ยไม่ผ่านการโหวตนะในสภา คองเกรสนะครับแล้วก็เกิดการ shutdown นะหรือว่าปิดตัวลงของบรรดาหน่วยงานรัฐนะครับมาร่วม 40 วันแล้วนะครับ เรียกกระทบไปถึงบรรดาฐานทัพทหารนะของสหรัฐนะครับในต่างด้าวต่างแดนด้วยนะครับที่ไม่ได้รับเงินเดือน เพราะว่ายังตกลงกันไม่ได้นะครับในการบริหารจัดการงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดของสหรัฐนะครับในขณะที่ค่าใช้จ่ายภาครัฐนะครับที่ เรียกว่าบานเบอะนะจากสวัสดิการต่างๆมากมายนะครับ แต่ขาดดุลงบประมาณแล้วก็ขาดดุลการค้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทุกปีเนี่ยเป็นเวลาหลายปี โขแล้วเนี่ยนะครับนะมันก็สร้างปัญหานะวันนี้มาดูข่าวนี้กันนะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่านะครับความแตกตื่นนะณโพ้นทะเล ขณะที่บรรดาฐานทัพทหารสหรัฐนะครับ เหล่าเจ้าหน้าที่นะครับไม่แม้แต่ได้รับอาหารใช่หรือไม่นะไม่มี เงินนะครับจากวอชิงตันยุโรปนะครับถูกบีบบังคับนะต้องจ่ายต้นทุน ที่บรรดาฐานทัพนะสหรัฐ รัฐบาลสหรัฐนะครับปิดตัวลงนะปล่อยให้บรรดาฐานทัพทหารอยู่ในความโกลาหลนะครับ ใช่หรือไม่นะ โดยทรัมป์นะครับถูกปล่อยนะให้ขายหน้านะครับนะภายหลังการกล่าวอ้างนะบรรดาพันธมิตรเนโต้นะว่าไม่ได้ใช้จ่ายเงินอย่างเพียงพอใช่หรือไม่ ซึ่งการเปิดเผยครั้งใหญ่นะที่เกี่ยวกับวิกฤตนะที่บรรดาฐานทัพทหารสหรัฐนะขณะที่การปิดตัวลงของรัฐบาลได้เข้าสู่วันที่ 40 นะโดยบรรดาเจ้าหน้าที่นะครับชาวยุโรปที่บรรดาฐานทัพอเมริกันนะครับไม่ได้รับเงินเดือนนะท่ามกลางการปิดตัวลงนะของรัฐบาลสหรัฐนะครับ รายงานของสำนักข่าว NBC ซึ่งบรรดาฐานทัพทหารสหรัฐในยุโรปนะครับได้พึ่งพานะอยู่กับบรรดาชาติเจ้าบ้านที่จะจ่ายบรรดาต้นทุนต่างๆนะท่ามกลางการปิดตัวลงของรัฐบาล โดยเยอรมันนะครับได้จ่ายนะบรรดาค่าแรงนะสำหรับบรรดาคนงานในฐานทัพสหรัฐ และชาติอื่นๆในอิตาลีและโปรตุเกสนะครับได้ถูกปล่อยทิ้งไม่ได้จ่าย ซึ่งรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังของเยอรมันนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาคาดการณ์การคืนเงินอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเมื่อการปิดตัวลงของสหรัฐเนี่ยสิ้นสุด คู่มือแนะนำนะครับกองทัพของสหรัฐเนี่ยได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับไปหาที่แจกจ่ายอาหารนะก่อนที่รัฐบาลเยอรมันนะครับได้เข้ามาแทรกแซงซึ่งการปิดตัวนั้นนะครับได้คุกคาม งานต่างๆนะครับ 12,000 ตำแหน่ง ที่บรรดาฐานทัพอเมริกันนะครับในหลากหลายส่วนของเยอรมันและอิตาลีนะครับได้กดดันสหรัฐนะครับที่จะแก้ไขบรรดาความล่าช้าของเงินเดือนสำหรับบรรดาลูกจ้างท้องถิ่นนะครับ 2,000 คนนะที่อาเวียโนแล้วก็วิเซนซานะครับโดยบรรดาสหภาพต่างๆในอิตาลีนะครับได้เตือนของความยากลำบากต่างๆนะที่กำลังเพิ่มพูนมากขึ้นและได้ขู่ที่จะมีการกระทำของแรงงานนะฮะซึ่งบรรดาเจ้าหน้าที่ทำงานนะที่ ฐานทัพสหรัฐนะครับในโปรตุเกสนะกำลังทำงานกันต่อเนื่องต่อไปนะครับโดยไม่ได้รับการจ่ายเงินนะครับเพื่อที่จะนะครับเลี่ยงนะการประพฤติทางวินัย โดยการปิดตัวลงล่าสุดนะครับที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐเนี่ยได้สร้างความตึงเครียดทางการทูตกับบรรดาเหล่าพันธมิตรยุโรปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทรัมป์ ในอดีตที่ผ่านมานะครับได้กล่าวหาพันธมิตรเนโต้ของการไม่จ่ายเงินอย่างเพียงพอนะต่อการป้องกันทางกลาโหม รัฐบาลเยอรมันนะครับนะบน การจ่ายชำระเงินฉุกเฉินจากแหล่งข่าว NBC นะครับโดยโฆษกของกระทรวงการคลังเยอรมันนะครับได้กล่าวว่า บรรดาการจ่ายชำระเงินเดือนได้รับการยืนยันรับรองแล้วนะครับโดยรัฐบาลเยอรมันเนี่ยจะริเริ่มการจัดสรรพิเศษหนึ่ง ที่จะสร้างความมั่นใจว่าบรรดาเงินเดือนของเดือนตุลาคมนะครับได้ถูกจ่ายชำระตรงเวลานะครับและการคืนทุนจะถัดมานะได้ถูกจัดทำภายหลังการจ่ายชำระจากทางฝั่งของสหรัฐ การปิดตัวลงนะเกือบจะสิ้นสุดแล้วนะครับใช่หรือไม่นะครับในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ วุฒิสภานะวุฒิสมาชิกสหรัฐนะครับได้โหวตคะแนน 60-40 ที่จะคืบหน้านะข้อตกลงหนึ่งเพื่อที่จะยุติการปิดตัวลงที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โดยกฎหมายใหม่นะของวุฒิสมาชิกนะมุ่งหมายที่จะ เปิดรัฐบาลขึ้นใหม่นะจนกระทั่งถึง 30 มกราคมปี 2026 ทำการปล่อยนะเรื่องของการจัดทุนอย่างเต็มที่นะสำหรับบรรดาหน่วย งานนะครับที่สำคัญต่างๆโดยข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายนะครับ ย้อนเส้นทางนะของการปลดคนแล้วก็การรับรองการจ่ายคืนนะครับต่อบรรดาลูกจ้างรัฐที่ถูกพักงาน ซึ่งกฎหมายผ่อนคลายการปิดตัวลงนั้นนะครับยังคงจำเป็นต้องมีการอนุมัตินะของสภาและการลงนามของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับสำหรับบรรดาทหารของสหรัฐนะครับในฐานทัพต่างๆของยุโรปนะที่ไม่ได้รับเงินเดือนเพราะว่ารัฐบาลนะปิดตัวลงจากการตกลงกันไม่ได้ของสองฝ่ายนะครับรีพับลิกันแล้วก็เดโมแครต ในสภานะครับจึง ถึงการบริหารนะจัดการงบประมาณของพวกเขาจนบรรดาทหารและเจ้าหน้าที่ของฐานทัพต่างๆในยุโรปเนี่ยต้องกระเสือกกระสน นะด้วย เรียกว่าดิ้นรนเอาตัวรอดนะไปวันๆพังๆเนี่ยนะครับโดยในเยอรมันบรรดาเจ้าหน้าที่นะทำงานของฐานทัพสหรัฐนะต้องไปขอใช้บริการแจกจ่ายอาหารนะครับจากพวกธนาคารอาหารหรือว่าฟู้ดแบงก์เนี่ยแหละครับนะก็ดูแล้วมันก็น่าสงสารนะครับเป็นนักรบเนี่ยต้องขอบริจาคอาหารประทังชีวิตนะครับจึงทำให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศนั้นตั้งคำถามว่าทรัมป์เนี่ยนะครับเคย แถลงนะบอกพรรคพวกพันธมิตรเนโต้ของเขานะครับ ว่าให้ใช้จ่ายเงินป้องกันประเทศเนี่ยให้มันเพียงพอนะครับ ใช้ไม่เพียงพอนะแต่คราวนี้นะครับ สหรัฐเองเนี่ยนะครับไม่มีเงินเดือนจ่ายให้แก่บรรดาเจ้าหน้าที่และทหารในฐานทัพต่างๆในยุโรปนะครับโดยเยอรมันเนี่ยต้องออกล่วงหน้าให้ไปก่อนนะครับส่วนอิตาลีและโปรตุเกสเนี่ยก็ไม่จ่ายให้ก่อนนะครับโดยบรรดาเจ้าหน้าที่และทหารในฐานทัพก็ต้องไปทำงานแบบไม่ได้รับค่าจ้างไม่กล้าหยุดงานหรือว่า ขาดงานนะครับกลัวโดนโทษทางวินัย ก็นับเป็นการชัตดาวน์นะของรัฐบาลสหรัฐที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์หรือไม่นะครับบรรดาคนทำงานเดือดร้อนไปทั่วนะครับ นะก็จะเรียกว่า สภาพถังแตกหรือไม่นะครับ นี่เป็นเหตุที่ต้องขึ้นภาษีการค้าแล้วก็มีการตัดค่าใช้จ่ายที่บานเบอะหรือไม่นะครับ แต่ดูเหมือนนะครับจะนะเปิดนะรัฐบาลขึ้นมานะครับ ชั่วคราวนะอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ในถึงวันที่ 30 มกราคมปี 2026 นะก่อนนะเพื่อจะเคลียร์งานที่ค้างๆแล้วก็เจรจากันต่อไปอีกด้วยนะครับติดตามดูกันต่อไปนะครับนะถึงสถานการณ์ การปิดตัวนะครับของรัฐบาลสหรัฐนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ